สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การวันดวง คือเรื่องคลิปนี้เราจะมาในหัวข้อที่ว่า สืบส่อง ชีวิตศัตรูคู่อริของคุณ เขาสร้างวีรกรรมอะไรไว้กับคุณและคนอื่นบ้างนะคะเออตอนนี้เขามีวีรกรรมอะไรนะคะที่ทำให้คนอื่นรู้สึกแย่บ้างนะคะ นอกจากคุณแล้วนะคะ เรามาดูกัน สมบัติพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วย นึกถึงใบหน้าของเขาคนนั้นนะศัตรูคู่อริของคุณนะคะ เป็นพลังงานรวมเป็นเรื่องราวนะคะ ที่อาจจะตรงหรือว่าไม่ตรงก็ได้ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางเนาะ แคปิคอนราศีมังกรธาตุดิน อคอเรียสราศีกุมธาตุลม ไพรเซสราศีมีนชาวธาตุน้ำ Sun คนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟ Aries ราศีเมษธาตุไฟ มาราศีเมษราศีพิจิกนะคะ เจมินายราศีมิถุนธาตุลม แอร์ธาตุลมมิถุนตุลกุม Saturn คนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ Earth ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ จูปิเตอร์คนเกิดวันพฤหัส Libra ราศีตุลธาตุลม ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามี หนึ่ง สิบ สิบเก้า สิบเอ็ด สิบเจ็ด ยี่สิบหก สาม สิบสอง สิบแปด เจ็ด สิบสาม แล้วก็ ยี่สิบห้า นะคะส่องวีรกรรม ของคนที่เขาทำกับคุณนะคะ เออ เป็นศัตรูคู่อริของคุณเนาะ เรามาดูซิว่าศัตรูคู่อริของคุณเนี่ย มีอักษรย่อชื่อเล่นชื่ออะไร ชื่อจริงชื่ออะไร มี K นะคะ มี L P E I เดี๋ยวปรับกล้องก่อน D dog นะคะ Z สี่ B bird นก Y T S Q นะคะ อาจจะมีเรื่องราวของคุณกับเขานะคะ ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ถ้ามีทั้งอักษรย่อชื่อจริงชื่อเล่นนะคะ วันที่เกิดเดือนเกิดลัคนาราศีเกิดเนี่ย ก็จะเป็นดวงของคุณและเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มาดูซิว่าไพ่จะแรนดอมออกมาว่าพฤติกรรมของเขาวีรกรรมของศัตรูคู่อริของคุณเนี่ยนะคะ ที่เขาสร้างเรื่องสร้างราว สร้างเวรสร้างกรรมไว้กับคุณ แล้วเขาสร้างเวรสร้างกรรม สร้างเรื่องสร้างราวไว้กับใครบ้างนะคะ เหมือนเราจะมาส่องกรรมเขาเลยเนาะ ส่องการกระทำนะคะ เป็นการส่องการกระทำดีกว่าเนาะนะคะ ส่องการกระทำวีรกรรมของศัตรูคู่อริของคุณนะคะ ว่าเขาสร้างวีรกรรมไว้กับคุณและคนอื่นๆอย่างไรนะ พลังงานของคนคนนี้เป็นใครนะคะ พลังงานของศัตรูคู่อริของคุณเป็นใครเอ่ยว้าว The Strength นะคะ วีรกรรมของเขานะ วีรกรรมของคนคนนี้ที่คุณเหมือนกับว่า คุณเฝ้ามองพฤติกรรมของเขา หรือว่าเฝ้าดูพฤติกรรมของเขา อยู่ในพื้นที่ของคุณเลยนะคะ แล้วคนคนนี้เหมือน อ่า อาจจะเป็นหัวหน้างานของคุณก็ได้ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณก็ได้นะคะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าคุณอาจจะไม่ได้คิดร้ายอะไรกับเขาเลย ไม่ได้มีความคิดที่แบบคิดว่าเขาจะเป็นศัตรูกับเราเลยด้วยซ้ำนะ คุณมีความเคารพ มีความเกรงใจเขาอะ มีความนอบน้อมในตัวเขานะคะ แล้วก็บางคนบางท่านก็จะเป็นพลังงานของคนที่แบบเหมือนเรารักเราชอบเขาเลยอะนะคะ ประมาณที่แบบเราทำดีทุกอย่างเพื่อเขาเลยนะคะ แต่คนคนนี้กลับเมินเฉยไม่สนใจใยดีคุณ ไม่อยากจะคุยกับคุณด้วยซ้ำนะคะ ถ้าเขาเป็นหัวหน้างานคุณ ถ้าเขาเป็นเพื่อนร่วมงานคุณนะคะ เขาจะคิดว่าตัวเขาเนี่ยเก่งและฉลาดมากกว่าคุณนะ ฉันเก่ง ฉันฉลาดมากกว่าเธอ ฉันรู้มากกว่าเธอ ฉันทำงานก่อนเธอ ฉันโต ฉันอายุมากกว่าเธอนะคะ ฉันจะสั่งให้เธอทำอะไรก็ได้ประมาณนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะเหมือนกับเขาอะคิดว่าตัวเขาเก่งนะ อยู่เหนือกว่าคุณนะ ทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีกว่าคุณด้วยซ้ำนะ ทั้งๆที่ตัวคุณเนี่ยคือแบบคุณก็ไม่เคยคิดจะไปแข่งขันอะไรกับเขาหรอกนะ คุณแบบนอบน้อมถ่อมตนมากนะคะ ถ้าคุณเป็นเพื่อนกับเขาคือแบบคุณก็เห็นว่าเขาเป็นเพื่อนที่ดีนะคะ เป็นเพื่อนที่คบได้คุยได้ แต่บางครั้งเขากลับใช้คำพูดนะคะ หรือว่านะผู้หญิงผู้ชายคนนี้ใช้คำพูดนะ แสดงออกเมินเฉยใส่คุณ ไม่แคร์ความรู้สึกของคุณ พูดจาหักหานน้ำใจคุณนะคะ อืม หรือว่าดูถูกคุณด้วยซ้ำไป ด้วยการกระทำคำพูดนะ ที่เขาคิดว่าเขาอยู่เหนือกว่าคุณนั่นแหละนะ ส่วนมากจะเป็นการกระทำนะ คำพูดที่ดูข่มเหงจิตใจคุณนะคะ เมินเฉยต่อคุณ อย่างเงี้ย ไม่อยากจะคบคุณเป็นเพื่อน แต่เขาจะมีกลุ่มสังคมที่เขาคบเป็นเพื่อนสนิท หรือว่าพูดคุยสนุกสนานนะคะ เออ นินทาคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ย หรือว่าแบบ ถ้าแบบจะจับผิดหรือว่าดูถูกใครนะคะ ก็จะมีกลุ่มสังคมของเขาที่สามารถที่จะวิจารณ์คนอื่นในในสังคมเขาได้อะ ถ้าเขาจะวิจารณ์คุณหรือว่าเขาไม่ชอบคุณเขาก็จะพูดกับกลุ่มนี้สังคมนี้โดยเฉพาะนะคะ แล้วก็เขาจะแสดงออกว่าเขาไม่ชอบคุณเลยนะคะ เนี่ยควีนถือดาบเนี่ย คือในเรื่องของการทำงานฉันไม่ชอบพฤติกรรมการทำงานของเธอ เธอขยันฉันรู้ เธอเก่งฉันรู้ แต่ว่าฉันรู้สึกว่าผลงานของเธอไม่เข้าตาฉันอะ อารมณ์เนี้ย คือแบบมันมีความรู้สึกที่เหมือนไม่ชอบอยู่นะคะ แต่ลึกแล้วเขาอะกลับรู้สึกว่าคุณเก่ง คุณจะไปได้ดีมากกว่านี้นะคะ ถ้าคุณอยู่ถูกที่ เขารู้สึกแบบนี้จริงๆนะคะ แต่ว่าคือเขาแสดงออกเหมือนไม่ชอบคุณ แต่จริงๆแล้วคือคุณน่าที่จะไปเจอ เอ่อ ที่ทำงานที่ดีกว่านี้ บริษัทที่ดีกว่านี้ หรือว่าได้แสดงออกถึงความรู้ความสามารถที่ เอ่อ เฉิดฉายกว่านี้อารมณ์เนี้ย ซึ่งเขากลัวว่าถ้าคุณอยู่ต่อไป จะทำให้เขาเหมือนกับ อืม คุณจะมาแข่งขันกับเขานะ ถ้า ถ้าเขาเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณนะคะ อืม ประมาณนี้ คืออาจจะกลัวว่าคุณจะขึ้นมา เอ่อ ควบตำแหน่งเดียวกันกับเขาก็ได้นะคะ ถ้าอยู่แผนกเดียวกัน เรามาดูซิว่าคนคนนี้สร้างวีรกรรม อะไรไว้กับคุณและคนอื่นๆบ้าง พลังงานของผู้หญิงผู้ชายคนนี้เป็นหัวหน้างานเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะ พฤติกรรมของเขาคำพูดของเขาดูแบบเหมือนไม่แคร์คนอื่นอะนะคะ ชอบ ชอบจับกลุ่มอารมณ์นี้นะคะ แต่จริงๆแล้วคือกลัวว่าคุณจะเด่นหรือว่าดีกว่าเขานั่นเอง มาดูซิว่าพฤติกรรมของเขาวีรกรรมของเขา สร้างเรื่องสร้างราวไว้กับใครบ้าง เดอะสตาร์ พฤติกรรมของเขาวีรกรรมของเขาค่อนข้างที่จะเรียกว่าทำอะไรที่มันเหมือนกับทำงานเอาหน้านะคะ ทำอะไรที่เหมือนเรียกว่า เดอะสตาร์ เป็นคนที่ต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างนะคะ เหมือนพูดดีเหมือนทำดีกับคุณ เหมือนเห็นสิ่งที่คุณทำนะคะ ประมาณที่แบบ เออ มัน มันดีทุกอย่าง ถ้าคุณทำงาน ถ้าคุณเป็นเพื่อนร่วมงานของเขาเนี่ย เขารู้นะว่าคุณเป็นคนขยัน เป็นคนเก่ง เป็นคนดี เป็นคนน่ารักนะคะ คนอื่นก็เห็น แต่ตัวคนนี้จะรู้สึกว่าคุณทำดีเอาหน้านะคะ คือก็จะไม่ได้ชื่นชมอะไรคุณมากนัก รู้สึกหมั่นไส้ด้วยซ้ำไปอะ รู้สึกไม่ชอบด้วย ที่คุณทำดี ที่คุณพูดดี ที่คุณเป็นคนดีอ่ะ ไม่ชอบนะคะ ลึกๆแล้วคือแบบไม่ชอบเลย แต่แสดงออกเหมือนชื่นชมคุณนะ แต่ในใจคือแบบ ไม่สนใจอ่ะ ไม่เห็นผลงานนะคะ ไม่เห็นจะเก่งเลยนะคะ ประมาณนี้ แต่ต่อหน้าคนอื่นถ้าเห็นคนอื่นชื่นชมคุณเนี่ย เขาก็จะพูดนะคะ ว่าคุณเก่งนะคะ เออ แต่ถ้าแบบเขาเป็นคนที่สามารถที่จะตัดสินหรือว่าให้คะแนนการทำงานของคุณ คนคนนี้จะไม่ให้คะแนนคุณนะคะ ไม่ให้คุณเจริญก้าวหน้า ไม่ให้คะแนนคุณดีกว่าคนอื่นนะคะ อาจจะให้คะแนนที่แบบไม่ดีในการทำงานของคุณ แล้วก็ไม่เห็นความสามารถของคุณด้วยนะคะ ไม่ชอบที่เห็นคุณเด่นอ่ะ คนคนนี้นะคะ ถ้าเป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นหัวหน้างาน คนคนนี้ก็จะตัดสินจัดคุณเลยนะคะ ทั้งๆที่คนอื่นก็เห็นนะว่า คุณทำงานดี คุณขยัน คุณเป็นคนดี เป็นคนน่ารักนะ ใช้ทำอะไรก็ทำอย่างนี้อ่ะ หรือว่าถ้าคนคนนี้เป็นคนที่คุณรักชอบนะคะ เป็นคนคบคนคุยของคุณ คนคนนี้ก็จะตัดสินคุณ เหมือนคบเหมือนคุยกับคุณ เหมือนจีบคุณนะคะ เหมือนคิดอยากจะสานสัมพันธ์กับคุณ แต่ลึกๆแล้ว เขาบอกว่าคุณไม่ใช่สเปคเขาอะ แต่ทำเป็นผู้ดีกับคุณไปงั้นแหละนะคะ เหมือนหลอกลวงคุณเลยอะ เหมือนแกล้งรักคุณประมาณเนี้ย เหมือนทำเป็นแกล้งรักคุณนะคะ เพื่อที่จะหวงแหนไม่ให้คุณไปจากเขานะคะ ถ้าคนคนนี้ผู้หญิงผู้ชายคนนี้ เคยเป็นแฟน เคยเป็นภรรยาเป็นสามีคุณแล้วก็นะคะ เอ่อ อยู่ด้วยกันกับคุณนะ คนคนนี้จะแกล้งทำเป็นรักคุณ แกล้งทำดีทุกอย่างกับคุณ แต่จริงๆแล้วไม่ได้รักคุณแล้วนะคะ เขาไม่ได้รักคุณแล้ว เขาอาจจะมีคนของเขา มีคนในใจของเขาแล้ว แต่การที่เขาหวงแหนคุณไว้เนี่ย เพราะว่าไม่อยากจะให้คุณนะคะ ไปอยู่กับคนอื่นนะคะ เหมือนกับว่าถ้าเขาต้องสูญเสียคุณไปนะ ไปเป็นภรรยาไปเป็นสามีไปมีแฟนไปเริ่มต้นใหม่เนี่ย ประมาณห่วงก้างไว้แต่คือไม่ได้รักนะคะ ไม่ได้ใส่ใจเลย ไม่ได้สนใจเลยนะคะ ห่วงก้างไว้เพื่อที่แบบเหมือนควงไปงาน หรือว่าควงออกงานแค่นั้น หรือว่าหวังผลประโยชน์จากคุณแค่นั้นเองนะคะ ถ้าคนคนนี้เป็นแฟนเป็นคนรักของคุณ เขาไม่ได้รักคุณ แต่เขาห่วงคุณไว้เพื่อผลประโยชน์บางอย่างนะคะ อาจจะเป็นเงินเดือนของคุณ อาจจะเป็น เอ่อ เพราะว่าตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณก็ได้นะคะ วีรกรรมของคนคนนี้นะคะ มีอะไรอีก นะเป็นคนที่เหมือนกับว่า จริงๆแล้ว เขาไม่ได้อยากอยู่กับคุณ หรือว่าเขาเมินเฉยนะคะในสิ่งที่คุณเป็นในสิ่งที่คุณทำเขาเมินเฉยในความรักที่คุณมีต่อเขาความซื่อสัตย์นะคะการคิดการพูดการทำดี ประมาณเนี้ย คือไม่ว่าคุณจะพูดดีทำดีกับเขายังไง แสดงออกทั้งต่อหน้าแล้วก็ลับหลังยังไง คนคนนี้ ก็จะประมาณที่แบบไปพูดไปบอกคนอื่น ว่าคุณเนี่ยคือแบบ แกล้งพูดดีกับเขาแกล้งทำดีกับเขาเขาไม่เชื่อหรอก เพราะว่าเขาอ่ะไม่ชอบคุณไง คือเขาไม่ชอบคุณแล้วเขาก็เขาเหมือนกับว่า เกลียดคุณด้วยประมาณเนี้ย แล้วคุณไปทำดีกับเขา เขาก็เลยไปบอกกับคนอื่นว่าที่คุณทำเนี่ย เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะ คนอื่นมองมาก็ได้ หัวหน้ามองมาก็ได้ประมาณเนี้ยนะที่แกล้งพูดดี นะพูดจ๊ะจ๋าพูดค้าขากับคุณเนี่ยนะคะ เออ เพราะว่าหัวหน้าหรือว่าเพื่อนร่วมงานมองอยู่นะคะเขาก็เลยแกล้งพูดดีกับคุณไปงั้นเองแต่จริงแล้ว ไม่ได้จริงใจนะคะ ลับหลังอาจจะพูดอย่างหนึ่ง กับกลุ่มสังคมของเขานะคะวีรกรรมของคนคนนี้ ศัตรูคู่อริของคุณเนี่ย The Moon in Reverse Lover เขาไม่มีความสุข นะคะ เขาไม่มีความสุขเวลาที่เขา เห็น เนี่ยเวลาที่เขาเห็นเวลาที่คุณ ประมาณที่แบบถ้าคุณมีเงินคุณมีสังคมมีเพื่อนนะคะมีกลุ่มเพื่อนที่ดี ให้คำปรึกษาแนะนำหรือว่าเวลาที่คุณอยู่กับกลุ่มเพื่อนของคุณสังคมของคุณแล้วคุณมีความสุขสนุกสนาน เขา เหมือนมีความที่แบบเหมือนจะไปแจมด้วยนะ จะไปร่วมวงสนทนาด้วยนะคะเออประมาณที่เหมือนกลัวว่าคุณจะไปเกาะกลุ่ม นินทาเขา กับคนเหล่านี้นะคะเขาก็เลยเหมือนกับ เออสังเกตหรือว่าตามติดคุณ เพื่อที่จะไปสอดแทรกนะในกลุ่ม กลุ่มเพื่อนของคุณสังคมของคุณเพราะว่ากลัวว่าคุณเนี่ยจะต้องพูดใส่ร้ายเขาอะไรบางอย่างแน่ๆ คนคนนี้คือแบบมีความระแวงอ่ะเพราะว่าตัวเขาเองก็ไม่ชอบคุณเวลาที่เขาไปเกาะกลุ่มกับนะกลุ่มเพื่อนของเขาหรือว่าอาจจะเป็นกลุ่มเดียวกันนี่แหละ นะคะกลัวว่าคุณอาจจะพูดเรื่องของเขากับกลุ่มนี้หรือว่ากลุ่มนี้อาจจะพูดเรื่องของคุณ เวลาที่เขามานินทาเรื่องคุณให้กลุ่มนี้ฟังนะคะคือแบบ จะทำตัวติดคุณอะนะคะแบบคุณไปเกาะกลุ่มกับใครเขาก็จะตามตลอดเพราะว่ากลัวคุณจะไปพูดเรื่องของเขากับ คนเหล่านั้นแล้วก็กลัวคนเหล่านั้นเวลาที่เขานินทาคุณจะเล่าให้คุณฟังด้วยนะคะนี่แหละเขาระแวง นะคะวีรกรรมของศัตรูคู่อริของคุณนะคะ เขาทำอะไรอีก ห้าเหรียญ ชีวิตเขาไม่มีความสุขอะนะคะ ชีวิตเขาไม่มีความสุข ถ้าคนคนนี้ เป็นเพื่อนของคุณนะคะ เป็นเพื่อนของคุณที่แบบประมาณที่ ถ้าคุณไม่ได้ทำงานด้วยกันกับเขาแล้ว หรือว่าไม่ได้อยู่ใกล้กันแล้ว หรือว่าไม่ได้คุยกันแล้ว หรือว่าไม่ได้มีโซเชียลอะไรด้วยกันแล้วอะนะ ประมาณที่แบบ คุณ unblock เขาไปแล้วนะ คุณไม่รับเขาเป็นเพื่อนแล้ว เขารู้สึกเสียใจ แล้วเขาก็อยากจะรู้เรื่องราวชีวิตของคุณนะคะ ถ้าคุณมีการ unblock ใครนะ ออกจากชีวิตไม่ได้เป็นเพื่อนใน แอปฟ้า ไม่ได้เป็นเพื่อนในแอปอื่นๆก็ตามแต่นะคะ คนคนนี้มีความอยากจะรู้อยากจะเห็นชีวิตของคุณมากๆนะคะ อยากจะสืบอยากจะส่องชีวิตของคุณมากๆ อยากจะรู้ว่าชีวิตของคุณเป็นยังไง ประสบความสำเร็จได้ดีไปกว่าเขาหรือเปล่าอารมณ์เนี้ย ที่อยากสืบอยากส่องเพราะอะไร กลัวคุณได้ดีกว่าเขา คือแบบอยากจะไปก่อกวน อยากจะไปเห็นนะว่าชีวิตคุณดีหรือเปล่านะ การที่เขาได้รู้ได้เห็นชีวิตของคุณเนี่ย จะทำให้เขานะประมาณที่แบบคาดการณ์หรือว่าทำชีวิตของเขาให้ดีกว่าคุณให้ได้ประมาณนี้ พอเขาไม่ได้รู้เรื่องราวชีวิตของคุณ ความสุขของคุณแล้ว เขารู้สึกเขาทำอะไรไม่ถูกอะ ไปไม่เป็นเลยนะคะ คือแบบว่า คือถ้ารู้เรื่องราวชีวิตของคุณแล้ว เขาอาจจะมีการวางแผน หรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ให้ตัวเขาดีขึ้นก็ได้ประมาณเนี้ย เหมือน เอ่อ เห็นคุณเป็นแรงบันดาลใจก็ได้นะ ประมาณที่แบบว่า เออ ใช้ความอิจฉา ใช้ความรู้สึกนะคะ ที่เห็นคุณประสบความสำเร็จแล้วเอาไปปรับเปลี่ยนกับตัวเองเนี่ย ประมาณเนี้ยนะคะ ศัตรูของคุณจริงๆแล้วเขาอ่ะเป็นคนที่อ่อนแอมากเลยนะ Queen of Cup เนี่ยเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างที่จะเหมือนกับ เรียกว่า แข็งนอกอ่อนในนะคะ คำพูดคำจาอาจจะเหมือนกับดุดัน หรือว่าอาจจะแข็งในอ่อนนอกก็ได้นะคะ ประมาณนี้ทำบางทีคุณก็จะเจอศัตรูคู่อริที่แบบปากหวานก้นเปรี้ยว บางทีคุณก็จะเจอศัตรูคู่อริที่มาในรูปแบบของการที่ เหมือนพูดจาไม่ดีกับคุณ แต่ข้างในคือแบบว่าเขากลัว กลัวบางสิ่งบางอย่างในตัวคุณก็ได้นะคะ เนี่ยนะคะ บางคน บางคนก็เจอศัตรูที่แบบปากนะคะ ปากจัดมาก แต่ภายในใจลึกๆของเขาแล้วคืออ่อนแอมาก บางคนก็เจอศัตรูที่แบบปากหวานแต่ก้นเปรี้ยวไม่จริงใจนะคะ เนี่ยก็เลยทำให้ตัวคุณเหมือนกับว่า เวลาที่คุณประสบความสำเร็จอะไรอะนะคะ บุคคลรอบข้างสังคมรอบข้าง ศัตรูของคุณจะมาในรูปแบบของการที่ไม่จริงใจนะคะ จะทำให้คุณเหมือนกับมีความสับสนในการดำเนินชีวิตนะคะ อืม ฉะนั้นก็ให้ระวังสำหรับการคบหาสมาคมเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือว่าการพูดการแสดงออก กับคนที่แบบ เราอาจจะไม่สามารถที่จะรู้นิสัยใจคอของเขาได้นะคะ อะไรที่มันเป็นความลับ ก็อย่าพูด อะไรที่มันเหมือนกับมันจะเป็นความสำเร็จของตัวคุณ ก็อย่าไปบอกนะคะ เพราะว่า คือเรารู้หน้าไม่รู้ใจอะนะคะ เขาจะเหมือนมีความอิจฉา มีความไม่อยากจะเห็นเราเด่นดังดีกว่าไปกว่าเขา ไม่ว่าเขาจะอยู่ตำแหน่งหน้าที่การงานไหนๆก็ตาม คือใช้ชีวิตให้แบบ เรียนรู้นิสัยใจคอบุคคลรอบข้าง นะคะ จะได้เหมือน เออ เวลาที่ เกิดเหตุเรื่องราวอะไรบางอย่างนะคะ คือบางทีเราอาจจะเจอหลายรูปแบบเนาะ พลังงานศัตรูนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นพลังงานของคนที่ปากหวานก้นเปรี้ยว นะคะ เออ หน้าเนื้อใจเสือ ปากอะไรนะ เชือดเฉือนนะคะ ปากร้าย อะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ตัวคุณเนี่ย มันเหมือนกับว่าคุณ พยายามที่จะใช้ชีวิตให้มีความสุข อยู่ในสังคม ที่มันเหมือนกับว่า สวมหน้ากากอะนะคะ เหมือนเราทำดีทุกอย่างนะคะ แต่บางครั้งการทำดีของคุณก็อาจจะไม่ได้ทำให้คนที่เขาไม่ชอบคุณชื่นชมคุณก็ได้นะ ฉะนั้นคุณก็ต้องวางตัวให้ดีนะคะ คือมีจิตเมตตากับคนที่เรารู้สึกว่าเขาดีกับเรา ไม่ใช่แบบทำดีกับทุกๆคน แล้วก็หวังว่าคนอื่นจะดีกับเราอย่างเงี้ย ไม่ได้ ฉะนั้นขอให้คุณเหมือนกับว่าเนี่ยเรียนรู้พฤติกรรม การกระทำของสังคมรอบข้างบุคคลรอบข้างนะคะ วีรกรรมของศัตรูคู่อริของคุณคือแบบ ทุกคนเนี่ยมันมันมีความรู้สึกว่าตัวเขา ไม่อยากเห็นคุณประสบความสำเร็จอะมีแต่พลังงานของคนที่อิจฉา นะคะ บางคนบางท่านก็เหมือนกับว่า คือไม่ยินดียินร้ายกับความสำเร็จของคุณ ไม่ชื่นชมผลงานของคุณ นะ แต่อาจจะเงียบก็ได้ แต่บางคนชื่นชมแต่อาจจะเหมือนมีความริษยาในใจก็ได้ แต่บางคนก็อาจจะเหมือนกับว่าทั้งไม่ชื่นชมแล้วก็ไม่สนใจเมินเฉย ไม่เห็นไม่เห็นความสำคัญของเรา แต่อิจฉาเรา อย่างเงี้ยก็มีอะนะคะ อย่างนี้ก็เหมือนกับว่าบุคคลเหล่านี้คือแบบคือต้อง เราต้องใช้ชีวิตให้ระวัง บุคคลสังคมรอบข้างนะคะ คือเขา เขาไม่อยากจะเห็นเราประสบความสำเร็จอะดูสิ เขาพยายามที่จะสร้าง คำพูด พูดบั่นทอนจิตใจคุณนะคะ ไม่อยากจะเห็นคุณมีความสุข และไม่อยากจะสนใจคุณ แต่นะคะ สืบส่องชีวิตของคุณ แล้วก็ นำนะ เรื่องราวอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ ที่มันเป็นเรื่องลบอ่ะของคุณไปพูด นะคะ บั่นทอนจิตใจคุณก็ได้ เนี่ย มันเป็นพลังงานของบุคคลที่ รู้สึกว่ามีแต่พลังงาน toxic ทั้งนั้นเลยอ่ะ เพื่อนร่วมงานสังคมรอบข้าง นะคะ ชีวิตของพวกเขาจะเป็นยังไง The Temperance ถ้าหากคุณรู้สึกว่าการใช้ชีวิตของคุณเพื่อนที่ทำงานสังคมรอบข้าง นะคะ เขาอะไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองหรอก เขาจะไม่เปลี่ยนนิสัย เขาอาจจะทำไม่ดีกับคุณนะ หัวหน้างานอาจจะเหมือนกับ อาจจะเป็น เป็นคนที่แบบ เป็นหัวหน้ากลุ่มก็ได้ <laughs> ในการที่ จะ สร้างเรื่องสร้างราว สร้างวีรกรรมกับคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่เหมือนกับว่า เออ เป็น เขาเรียกว่า เป็นหัวหน้ากลุ่มก็ได้อะนะคะ ที่จะทำให้คุณปวดหัวปวดสมอง นะคะ อาจจะไม่มีใครเข้าข้างคุณเลย แต่ถ้าหากคุณอยู่ในสังคม หัวหน้างานก็ไม่เข้าข้างคุณ เพื่อนร่วมงานก็ toxic นะคะ สร้างแต่ปัญหา สร้างแต่เรื่องราวให้กับคุณ หรือว่า นะคะ คุณก็พยายามที่จะอดทนแล้ว พยายามที่จะยอมรับตรงนี้แล้วนะคะ พยายามที่จะเปลี่ยนตัวเองให้เข้ากับสังคมแบบนี้แล้ว แต่มันไม่สามารถที่จะ ทำให้ทุกคนรักคุณได้นะ คุณก็ต้องยอมรับตรงนี้ คุณก็ต้องใช้ชีวิตให้ระมัดระวัง จากบุคคลเหล่านี้ อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคนนะคะ อืม รู้สึกว่าหัวหน้าเนี่ยนะ คือแบบอาจจะเป็นหัวหน้าที่หูเบานะคะ หัวหน้าที่เห็นแก่ได้ หัวหน้าที่แบบรักแต่ตัวเอง หัวหน้าที่แบบไม่ได้สนใจลูกน้อง หรือว่าไม่ได้ใส่ใจ คุณ หรือว่าไม่ได้เข้าข้างใครนะ ประมาณที่แบบเขาก็อยู่ไปวันๆหนึ่งอะนะคะ อยู่รอวันเกษียณของเขาอย่างเงี้ยนะ เขาก็ปล่อยให้พวกคุณ กัดกันเอง ทะเลาะกันเอง นะคะ ให้แบบ ทะเลาะกันตุยไปข้างหนึ่งเลยนะ ใครชนะก็อยู่ ใครแพ้ก็ไป อารมณ์นี้ โดยที่เขาจะเหมือนกับว่าให้คุณเลือกเอาเองนะคะ ว่าควรจะอยู่หรือว่าควรจะไป อยู่ไม่ได้ก็ไปนะคะ เขาอาจจะไม่ทำอะไร แล้วก็ตัวคุณก็เหมือนกับต้องรักษาความรู้สึกนะของตัวเองไว้ด้วยนะคะ เจ็ดดาบตรงนี้คือแบบ บางทีนะ คุณก็จะเจอคนที่เหมือนจะพูดดีทำดีกับเรา แต่นะ ลึกๆในใจแล้วคืออาจจะไม่ชอบคุณก็ได้ ฉะนั้นไม่ว่าคุณจะแสดงออกยังไงอะนะ คือก็อย่าให้ตัวเองเหน็ดเหนื่อยนะ ไม่ต้องทำดีมากจนเกินไป หรือว่านะคะ ไม่ต้องทำตัวให้น่าเกลียดจนเกินไป <laughs> ใช้ชีวิตให้มีความสุข The Temperance เนี่ยนะ ปรับเปลี่ยน นะคะ อารมณ์ความรู้สึกของตัวเองให้เข้ากับบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างนะ ก็รู้สึกว่าถ้าคุณไม่มีที่ไป ก็ต้องเหมือนกับยอมรับตรงนี้เนาะ วีรกรรมของบุคคลรอบข้างเนี่ยจะสร้างความปวดหัวปั่นป่วนให้กับคุณ นะคะ จนกว่าคุณจะเหมือนกับไปจากที่นี่ นะ ไปทำงานที่อื่น ไปสมัครงานที่อื่น หรือว่ามีธุรกิจส่วนตัวนั่นแหละนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรเอ่ย ไพ่อยากจะนำอะไร สามถ้วย เพื่อนร่วมงานสังคมรอบข้างนะคะ คุณจะต้องคลุกคลีอยู่กับเขา แต่ถ้าหากคุณรู้สึกว่าคุณไม่มีความสุข ไม่มีใครนะใส่ใจคุณ ไม่มีใครสนใจคุณนะ การใช้ชีวิตอยู่ในสังคมที่ toxic แบบเนี้ยนะคะ มันจะเหมือนกับ การที่คุณได้ฝึกนะ ฝึกอารมณ์ความรู้สึก ฝึกจิตใจนะคะ สภาวะนะคะ การปรับตัวเข้ากับคนอื่น หรือว่าแม้กระทั่งการได้เรียนรู้นิสัยใจคอของบุคคลรอบข้าง สังคมรอบข้างนะคะ มันอยู่ที่ตัวคุณเลย ว่าคุณจะแสดงออกพฤติกรรมอย่างไรออกไปนะคะ กับบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างแบบนี้นะ มันเหมือนกับว่า ช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณได้รู้หมดแล้วนะคะ ว่าคนไหนเป็นยังไงควรคบแบบไหนนะ ควร เอ่อ ใช้ชีวิตอยู่ยังไงกับเขาให้มีความสุขที่สุดนะ แต่ถ้าหากรู้สึกว่ามัน มันไม่สามารถที่จะอยู่แล้วมีความสุขได้นะ ก็ขอให้คุณเหมือนกับอาจจะ อืม หลีกหนีความวุ่นวายนะ ด้วยการที่ไปหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองนะคะ วางแผนชีวิตตัวเองให้ดีนะคะ ก่อนที่จะปรับเปลี่ยนความคิดความรู้สึกของคนอื่นนะ ให้ปรับเปลี่ยนความคิดความรู้สึกของตัวเองก่อนนะคะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขก็แค่นั้นแหละเนาะ คือไม่ต้องเอาใจ เอาใจใครนะคะ ไม่ต้องทำเพื่อใคร แต่ทำเพื่อตัวเรานะคะ อะไรที่รู้สึกว่ามันแย่ก็แค่ถอยออกมา อะไรที่รู้สึกว่ามันดีกับเรานะ ก็เก็บรักษาไว้ก็แค่นั้นเองนะคะ อืม ก็ส่วนศัตรูเนี่ยก็รู้สึกว่ามันเป็นศัตรูที่แบบเราไม่สามารถที่จะ เอ่อ เปลี่ยนนิสัยของเขาได้นะคะ เราไม่สามารถที่จะพูดหรือว่าบอกให้เขาเปลี่ยนทำแบบนี้แบบนี้ได้ ฉะนั้นเราก็ต้องยอมรับตรงนี้นะคะ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทาง ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ